เนี่ยค่ะกำลังเจาะ เจาะรูน้ำแข็งให้แล้วก็จะกางเต็นท์ให้เราเดินบนน้ำ ที่เป็นน้ำแข็ง เขากำลังกางเต็นท์นะคะป้าบ้าค่าเต็นท์เท่าไหร่นะ สองพันสองร้อย สำหรับสองคนนะ เนี่ย เห็นไหมเขาจะเจาะรูน้ำแข็งให้เราแบบนี้นะคะ เนี่ยน้ำแข็งจะหนามากแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเบ็ดลงไปตกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นภูเขาไปตกปลานะคะแต่ไม่ใช่ตกปลาธรรมดานะคะวันนี้เราจะเจาะรูน้ำแข็งตกปลาค่ะอยู่บนภูเขาอีซุนะจังหวัดนากาโน่นะคะ วันนี้หิมะตกด้วยนะคะอากาศตอนนี้ลบห้าค่ะ นี่ค่ะมาถึง ตรงนี้ละติดต่อเจ้าหน้าที่ นี่นะคะ ผู้ใหญ่แปดร้อยเยน ก็ประมาณสองร้อยสี่สิบบาท มียากิโซบะ ยากิโซบะกับไส้กรอกขายด้วย
ป๊าป๊ากำลังติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เขาบอกว่าเต็นท์ที่จะให้เช่าหมดค่ะ เราต้องรอหรือไม่งั้นก็ต้องนั่งตกกลางหิมะนี่แหละค่ะ
ถ้าไม่ได้เต็นท์แย่แน่เลย มีคนกลับบ้างแล้วถ้าอย่างนั้น เราก็น่าจะมีให้เช่า อ๋อเราได้เต็นท์แล้วค่ะเขากำลังจะมากางเต็นท์ให้เรา เนี่ยค่ะกำลังเจาะ เจาะรูน้ำแข็งให้แล้วก็จะกางเต็นท์ให้ ค่าเช่าเต็นท์สำหรับสองคนเขาจะมีราคานะคะแต่เราเช่าสำหรับสองคน สองพัน สองพันสอง นะคะเมื่อกี้ได้ยิน เราเดินบนน้ำ ที่เป็นน้ำแข็ง เขากำลังกางเต็นท์นะคะป้าบ้าค่าเต็นท์เท่าไหร่นะ สองพันสองร้อย สำหรับสองคนนะ อย่าทิ้งกันสิ はい、はい、ありがとうございます。
はい。เนี่ย เห็นไหมเขาจะเจาะรูน้ำแข็งให้เราแบบนี้นะคะ เนี่ยน้ำแข็งจะหนามาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเบ็ดลงไปตกนะคะ เบ็ดอันไม่ใหญ่นะคะ เบ็ดอันเล็กนิดเดียว อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเหยื่อนะคะ เป็นหนอนค่ะ เป็นตัวหนอน หนอนอะไรไม่รู้อ่ะ สีชมพูอ่ะ เป็นตัวหนอน อันนี้ถุงละเท่าไหร่ป๊าป๊า
สองร้อยเยน
สองร้อยเยน เนี่ย ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังใส่ตัวหนอนอยู่
เบ็ดของเราก็คันเล็กแค่นี้เองนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเหยื่อ ถ้าเกิดว่าปลามันติดนะให้รีบดึงนะคะ เพราะว่ามันจะ มันจะเร็วมาก เราจะตกได้ไหมวันนี้ ได้ไหม
เอาไม่ได้
ใช่ ป้าป๋ากับป๊ามาใครจะได้เร็วกว่ากัน เอ๊ะป๊าป๊าไอ้นั่นล่ะ ที่ใส่ปลาล่ะ
เอามาแล้ว นี่ต้นเนี่ยใจเย็น
ตกปลาแต่ไม่ได้ปลา อากาศหนาวมาก ดูส่องข้างนอกกันนะ เนี่ย คนที่เขานั่งตกข้างนอกก็มีนะคะ แบบเนี้ย นั่นนะคะ
すんげえ雪だ。
อืม เนี่ย ตอนนี้ คนเขาอยู่กันแบบนี้นะคะ เรามาแอบส่องชาวบ้านเขา แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเต็นท์ เราก็ตกไม่ได้ ตกเยอะกว่าเมื่อวานอีก
帰れるかな。
อืม อืม ตอนนี้มาดูนี่ <laughs> เจาะไว้สองรู ไม่มากินสักรูหนึ่ง ตอนนี้เดินอยู่บนน้ำที่ที่เป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ในเต็นท์กันเด็กๆเอาอันนี้มาเล่นด้วย สไลเดอร์ สนุกเขาอันนั้นนะ ผู้ใหญ่หนาวจะตาย はい。ありがとうございます。寒いです。はい。นี่นั่นอ่ะอันนี้นั่น เดินไปก็ต้องดูรูไปนะ อันนี้เขาก็ไม่กางเต็นท์นะคะ หนาวมาก หนาวหนาวหนาว ชาอุ่นมากค่ะ ไม่ได้ปลาป่ะป้าย้ายที่กันเถอะ ย้ายที่ได้ไหม
ไม่ได้もうあเขาไปแล้ว
อันนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอนั่งตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ไม่อยู่แล้ว เมื่อกี้ที่จริงว่าวันนี้ไม่มีเร็วหน้าอะไร
อ๋อ ตกปลาในเต็นท์ตกยังไงยังไงก็ตกไม่ได้ก็เลยออกมานั่งตกข้างนอกเป็นรูน้ำแข็งที่คนอื่นเขาเจาะแล้วเขากลับบ้านไปแล้วค่ะ ปลาอันนี้เขาเรียกปลาวากาซากินะคะจะอยู่กันเป็นฝูงถ้าเกิดเราตกไม่ได้ก็แสดงว่าฝูงปลามันไม่ได้มาทางเราค่ะวันนี้เราโชคไม่ดีอันนี้คนญี่ปุ่นเขาชอบเอาไปทำเทมปุระนะคะ คิดตา ปลาซิวปลาสร้อย
おお、ちょっとでっかくなった。
ปลาซิวปลาสร้อย เก็บปลาก่อน
これだけ。
ตอนนี้เราตกได้สองตัวนะคะ สองตัว สามชั่วโมง ตกได้สองตัว ตัวก็ประมาณ เราตกได้สองตัว ปลาซิวปลาสร้อย เอาไปทำอะไรกินเนี่ยป๊าป๊า
もう決めたいだろう、もうそんなの。
ไปซื้อไปซื้อเพิ่ม
かき揚げかめないよね。
เออจริงคาเขียไงไง เสร็จแล้วนะทุกคนวันนี้ เราตกได้ปลาซิวปลาสร้อยแค่สองตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ เขาประกาศว่าให้เก็บได้แล้ว เต็นท์เราก็ไม่ต้องเก็บนะคะวางไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาเก็บเองค่ะ ตกปลาไม่ได้แต่ก็ได้ความสนุกเนาะ หนาวมาก วันนี้เราจะกลับแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย